คนรวยมีลักษณะที่แตกต่างจากคนในทั่วไป ทำให้เราเห็นว่าการเป็นคนรวยไม่ได้เป็นเรื่องของเงินเท่านั้น แต่ยังมีความเป็นเจ้าของและความเป็นตัวเองที่แตกต่างอีกมากมายมาดูกันว่าคนรวยมีลักษณะอะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจกันได้มากขึ้น คนรวยไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์เนม เมื่อพูดถึงคนรวยคนทั่วไปมักจะคิดถึงเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่แพงและหรูหรา แต่ในความเป็นจริงคนรวยไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์เนมเหมือนเดิม พวกเขาเลือกใส่เสื้อผ้าที่สะดวกสบายและเหมาะกับตัวเองมากกว่า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ UNIQLO เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่คนรวยใช้กันมากที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยความสะดวกสบายและราคาที่เหมาะสม คนรวยเชื่อมั่นในความสำคัญของการออกกำลังกาย คนรวยมักจะเชื่อมั่นในความสำคัญของการออกกำลังกาย ทั้งในเรื่องการเสริมสร้างร่างกาย และการผ่อนคลายจิตใจ การรักษาสุขภาพถือเป็นการลงทุนใหญ่ จึงมีการออกกำลังกายเป็นประจำหรือเลือกกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ เช่นการเดินเล่นหรือไปออกกำลังกายที่ศูนย์ออกกำลังกาย คนรวยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล คนรวยมักจะให้ความสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น หากคิดถึงคนรวยคนทั่วไปมักจะคิดถึงเงินและทรัพย์สิน แต่คนรวยมักจะมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับครอบครัวและเพื่อนๆที่เป็นที่รักษาความสำคัญมีการพบปะและเที่ยวชมที่ต่างๆกับครอบครัวและเพื่อนๆอย่างบ่อยๆ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามาก คนรวยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแก่ต่อผู้อื่น สุดท้ายคือคนรวยมักจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแก่ต่อผู้อื่น ซึ่งคนรวยที่มีการเจอกับเรามักจะมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินต่อตัวเอง แต่พวกเขายินดีในการใช้เงินเพื่อคนอื่น หรือใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์พิเศษกับคนรอบข้าง เช่นการเที่ยวกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ เมื่อพูดถึงคนรวยคนทั่วไปมักจะมองว่าคนรวยมีชีวิตที่สุขสบาย และไม่มีความกังวล แต่ในความเป็นจริงคนรวยมีลักษณะและความคิดที่แตกต่างจากคนในทั่วไป ซึ่งทำให้เราเห็นว่าคนรวยมีความเป็นเจ้าของและความเป็นตัวเองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทำให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้นและเห็นว่าการเป็นคนรวยไม่ได้เป็นเรื่องของเงินเท่านั้น แต่ยังมีความเป็นเจ้าของและความเป็นตัวเองที่แตกต่างอีกมากมาย คุณคิดว่าคนรวยมีลักษณะอะไรบ้าง ที่ทำให้คุณเห็นว่าการเป็นคนรวยไม่ได้เป็นเรื่องของเงินเท่านั้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับลักษณะของคนรวยที่เราได้พูดถึง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเป็นคนรวย มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้